อ้าวอ้าวบอล อย่าทำน้องแรง อืมอืมอืม เอาเลย เอาเลยอย่าทำน้องแรงนะ เอาน้องเจ็บปากลูก โอ้ขอโทษน้องเลยขอโทษน้อง
ขอโทษนะ
ขอโทษครับของแก้มน้องของแก้มน้องของแก้มของแก้มน้องเร็ว โอ้ โอ้นะพี่บอลขอโทษแล้วลูก อืมพี่บอลไม่รู้เรื่องเลย อืมก็หนูเล่นกันน่ะ ทีหลังอย่าทีหลังอย่าอย่าแกล้งกันนะ อย่าสู้กันนะ อ่าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายเลยบ๊ายบายดิ